สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับ ที่บ้านวัดจันทร์ในวัดจันทร์นะครับ เขามีงานบุญสลากภัตนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูบรรยากาศโรงทานนะครับ บรรยากาศโรงทานที่ สลากภัตนะครับ ที่พาไปดูโรงทานนะครับโรงทาน สาธุสาธุ บรรยากาศโรงทาน นี่มาอะไรคะ เก็กวยไทยก็กวย เที่ยวโรงทานเที่ยวมาโรงทานเที่ยว นู่นเนี่ยพวก เราชินเอาแล้วเนี่ย นี่คือบรรยากาศของโรงทานนะครับ เราจะไปดูมุมอื่น อ๋อนี่คือ เอสโม นะครับ ฮะ แล้วกี่ข้าวเหรอ นี่คือ <laughs> 那会人到了嘞，都我打我了。 <laughs> นี่คือบรรยากาศโรงทานนะครับ เขาได้มาทำโรงทานแล้วก็เขาได้มาขอ เดี๋ยวเข้าไปดู แล้วก็อะไรจะไปละ เดี๋ยวไปดูโรงทานฝั่งนี้ <laughs> นี่คือโรงทาน อ๋อ นี่คือเมตอ พี่ ฮะ <laughs> ตาเราไม่ได้สัญญาณอะไร <laughs> ไม่สัญญาณอะไร ไม่ได้สัญญาณอะไรเนี่ย <laughs> โอ้เลย ฮะ เรียบร้อยไหม สาธุ สาธุอ้าวไป นี่บรรยากาศโรงทานนี่คือบรรยากาศโรงทานนะครับ ไปทางนี้ จะขอได้ไหมครับ ฮะ โอ้ยไปขอให้เสร็จเลยนะเจ้าเหรอ นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งโน้นก็ได้ นี่เป็นบรรยากาศโรงทาน ลอยโน่นละบลอยนักละ อ๋อ เดี๋ยวจะให้ยาแฮมลูกยา อ๋อตู้แฮมมีผ้าแล้วเหรอคะเนี่ย อ๋อ อยู่บ้านสวนแม่แดดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น นี่เป็นการรอคิวโรงทานนะครับ โรงทานก็จะเปิดตั้งแต่เช้า โอ้ เจอของจริงแล้วนี่เจอ นะ เลยเอาเต็มที่ มาดูบรรยากาศโรงทาน ผมเนาะฮะ เดี๋ยวแจ้งก่อนเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับให้ดูบางส่วน พอดีคนเยอะมาก <laughs> ว่ามันนะว่ามันเนาะ ออกกันเจ๊กันเจ๊ นี่เป็น มุมโรงทาน เดี๋ยวจะมาดูมุมนี้ นี่คือเป็นโรงทานไอศครีมนะครับ โรงทานไอศครีม อาร์มอสไอติมแต่ขายจะละ ว่าทำไง ฮะว่าทำไงแต่เราไทยไหนไทยนี่ ฮะ พอใจเนี่ย มาไงมาไง คือบรรยากาศโรงทาน คนเยอะมากนะครับ ให้ดูมุมนี้อีกรอบหนึ่ง เด็กมีเด็กร้องไห้ด้วย พอละเราดูแค่นี้ อ๋อโรงทานมาแล้ว โรงทานมาแล้ว แค่นี้เราดูโรงทานแค่นี้ก่อนนะครับ ดู ตั้งนานแล้วเนี่ย นี่เป็นมุมของบรรยากาศของโรงทานนะครับมุมนี้ จะมีมาจากหลายหมู่บ้านครับ งานแฮมาจะเยอะ
เออ
แฮไปกันแล้ว
Belum
นึกอ่ะ
เออ
ฉันมันได้แฮละบ้าเด้อ
อ่ะ
ฉันมันได้แฮมาเด้อ
Banyak.
สาธุ เอา มาจากบ้านห้วยโครกนะครับ แล้วมาดูมุมนี้ต่อ แป๊บหนึ่งนะครับมาดูสัก พักหนึ่ง จะมี เยอะมาก ชาวบ้านมาจากหลายหมู่บ้านนะครับ ทั้ง เขตแม่แดดแล้วก็ เขตของตำบลแจ่มหลวงตำบลบ้านจันทร์นะครับแล้วก็นอกพื้นที่ก็จะมี เขตปาย ก็มีมาอยู่นะครับ ก็ทางอำเภอพร้าวก็มีมาเหมือนกันนะครับอำเภอพร้าว นี่คือ คณะศรัทธามาจากหลายหมู่บ้านที่ว่านะครับ แล้วก็มีโรงทานจากของชาวบ้านวัดจันทร์แล้วก็ หมู่บ้านใกล้เคียงเขาก็มาออกโรงทานนะครับ ทั้งบ้านเด่นห้วยบงห้วยห้อม ห้วยอ้อ หลายๆที่นะครับเขามา ร่วมกันออกโรงทาน จะมีงานบุญ ที่ไหนก็ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาก็จะไปออกโรงทานอย่างนี้นะครับ หลายที่ครับ เป็นบรรยากาศแบบ ชื่นมื่นนะครับ เป็นบรรยากาศแบบชื่นมื่นนะครับโรงทาน ก็มีหลายเจ้านะครับกินฟรีตลอดงานนะครับงานนี้ ตอนกลางวันเขาก็จะมีเลี้ยงข้าวด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเที่ยงแล้วก็ยังเปิดโรงทานแล้ว มางานนี้ก็อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องอิ่มตลอดเวลานะครับ นี่คือทั้งหมดของ บรรยากาศโรงทานนี่นะครับ